สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะจะมาเอาใจคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ oppo ครับและมีปัญหากับการพิมพ์ด้วยเสียงครับก็คือโดยปกติฮะเวลาที่เราใช้ Samsung หรืออะไรพวกนี้ฟง iPhone เวลาที่เราต้องการจะพิมพ์อะไรไปสักอย่างเราก็มักจะพิมพ์โดยการใช้เสียงได้ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะมีเจ้าเครื่องมือที่เป็นไมโครโฟนปรากฏขึ้นมาแต่ในโทรศัพท์มือถือของ oppo รุ่นใหม่ๆไม่มีจ้าอย่างโทรศัพท์มือถือที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่นี้ฮะนั่นคือ oppo reno ห้า ครับผมมันก็ไม่มีอ่ะมันมีแต่ไอ้เจ้าตัวนี้ซึ่งเวลาพิมพ์ครับมันก็ไม่ใช่การพิมพ์มันเป็นการส่งเสียงบันทึกของเรา แบบนี้แล้วก็ปล่อยออกไปแบบนี้ใช่ไหมทีนี้ฮะบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแล้วไอ้การพิมพ์ด้วยเสียงมันทำยังไงอ่ะเมื่อก่อนมันดาวน์โหลด TouchPal มาใช้ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้ฮะมันมีปัญหาในการดาวน์โหลด TouchPal มาใช้คุณผู้ชมคือดาวน์โหลดมาแล้วมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไงทีนี้ฮะเราจะใช้วิธีตรงนี้ครับผมกด Space Bar หรือปุ่มเว้นวรรคตรงนี้ครับซึ่งการกดตรงนี้ฮะเราไม่ใช่กดครั้งเดียวแบบนี้นะแต่เราจะกดค้างครับพอเรากดค้างฮะทุกครั้งที่เรากดค้างครับคุณผู้ชมฮะมันก็จะขึ้นมาฮะเอาหายไปแล้วครับผม มันขึ้นมาเป็นไทยอังกฤษและ automatic ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะให้คุณผู้ชมแตะเข้ามาที่ automatic ข้อความให้เราส่งออกมาได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับทุกครั้งเราก็ทำการเปิดเพื่อจะ อ่ะเพียงแค่นี้แหละฮะคุณผู้ชมครับวิธีการใช้งานฮะมันก็สามารถใช้ได้เพียงแค่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เองนะครับอย่าลืมฮะแตะแป้นเว้นวรรคครับแตะค้างฮะป๊าบเข้าไปฮะจากนั้นเลือก